การเย็บแผลแบบ Simple suture
คุณหมอคะพอดีโดนมีดบาดมาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนักศึกษาพยาบาลนะคะ คนไข้ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะค่ะ
บาดตรงไหนคะคนไข้
ตรงแขนค่ะ
ค่ะ คนแผลที่บาดนะคะ มีดที่บาดมีสนิมไหมคะ
ไม่มีค่ะ
คนไข้เคยได้รับวัคซีนบาดทะยักมาก่อนไหมคะ
ประมาณ2 ปีอะค่ะ
มีแพ้ยาแพ้อาหารไหมคะ
ไม่แพ้ค่ะ
มีโรคประจำตัวไหมคะ
ไม่มีค่ะ
คนไข้โดนมีดบาดมาตั้งแต่กี่โมงคะ
ประมาณ9 โมงกว่าๆเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ จากการประเมินบาดแผลนะคะ บาดแผลของคนไข้กว้างประมาณ1เซนติเมตรลึก 0.5 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ยาว2เซนติเมตรนะคะ จากการประเมินบาดแผลนะคะ จะเย็บแผลแบบ Simple suture ค่ะ ก่อนจะเย็บแผลนะคะ เราจะมีการฉีดยาชาให้คนไข้นะคะ คนไข้มีการแพ้ยาชาไหมคะ
ไม่ค่ะ
ค่ะ แล้วต่อจากนั้นนะคะเราก็จะจัดสิ่งแวดล้อมให้คนไข้นะคะปิดม่านให้มิดชิดก่อนที่จะทำการเย็บแผลค่ะ จากลักษณะของบาดแผลนะคะ เราจะใช้เข็มเบอร์ 3นะคะ แล้วก็ไหมเย็บแผลแบบไนลอนนะคะ อุปกรณ์ในเซ็ตเย็บแผลนะคะ ก็จะมี needle holder นะคะ tooth forceps นะคะ แล้วก็ผ้าเกาะกลาง sterile นะคะ แล้วก็ก๊อซสำลีแล้วก็กรรไกรตัดไหมค่ะ ส่วนนอกเซตนะคะ นอกเซตก็จะมียาชานะคะ แล้วก็มีโพวิดีนค่ะ แล้วก็มีน้ำมันสไลด์ค่ะ แล้วก็มีไหมนะคะ แล้วก็มีเข็มนะคะ ไว้สำหรับรอยาชาแล้วก็ฉีดยาชานะคะ แล้วก็มี syringe เบอร์3นะคะ แล้วก็มีถุงมือ sterile และถุงมือ dispose ค่ะ แล้วก็มี
ถุงแดง
นะคะ แล้วก็มี Transpore ค่ะ
ฉีดยาชาตามแนวยาวของแผลทั้งสองฝั่ง รอยาออกฤทธิ์ 1 นาที ยาชาเริ่มออกฤทธิ์นำ forceps ไป test บริเวณบาดแผล ใช้ Needle Holder จับเข็ม1/3ของเข็ม โดยเย็บจากต้นแผลที่มีขนาดฉีกขาดน้อย ไปหาบริเวณที่มีขนาดแผลฉีกขาดมาก ห่างจากขอบแผล 0.5 เซน ตัดไหมห่างจากปม 0.5 เซน และเย็บแผลต่อไปเรื่อยๆ จนครบ 3 เข็ม หลังจากการเย็บแผลเสร็จแล้วให้ทำความสะอาดแผลให้เรียบร้อย และปิดบาดแผลให้เรียบร้อย จากนั้นเก็บอุปกรณ์เย็บแผลและทำแผลให้เรียบร้อยและทำความสะอาด
ค่ะหลังจากที่เราเย็บแผลไปนะคะ ให้คนไข้นะคะ ดูแลแผลให้สะอาดนะคะ แล้วก็อย่าให้แผลโดนน้ำนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองว่ามีปวดบวมแดงร้อนบริเวณแผลมี discharge ซึมไหมคะ ถ้ามี discharge ซึมให้รีบมารพสตหรือโรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะมาล้างแผลทุกวันนะคะ แล้วก็ มาหลังจากที่ล้างแผลทุกวันครบ7วันนะคะ แล้วก็นัดมาตัดไหมนะคะค่ะ แล้ววันนี้พยาบาลก็จะมียาให้นะคะ คือให้ยาลดปวดนะคะพาราเซตามอลนะคะขอบคุณค่ะ